ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบบลำเพลิน Official ตอนนี้พ่อนัดแล้วนะคะ รวมตัววงหนึ่งแล้วก็วงสองนะคะ เขาร่วมตรวจ
ป๋อมแปมจ๋าร้องเพลงเชฟรักได้ไหมคะอ่าพูดกับเบียร์นะ ฟ้าใสเพลงอะไร
เอาแป้งรุดไปเด็กรวมตัวกันนะคะ เอาหลายผ้าแป้ง แล้วแป้งมันหลุด อุ้ยทุกคนก็ทวงหนูเป็นตะยานค่ะ
มาหยังก็มาแบบ
สกายร้องเพลงให้เธอ
แล้วว่าหยังก็
ฮะ
มาแล้วว่าหยังก็
หนามันก็เป็นสั่นมาสั่น
ของจริงซ้ำอยู่สิรอลองน้ำเขา
เกลียดมากเกลียดขนาดนั้นเลยใหญ่ บอมันงามอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ไปว่า ได้อยู่
หมานเนาะพ่อเนาะมื้อนี้
หวานเนาะ
กินเนื้อย่างแมันบ่
คือมาชอบ
โอ้อุตส่าห์ขับรถมาแต่กะอุตส่าห์ขับรถแต่กาฬสินธุ์มากินเนื้อย่างแล้วเด้นี่
สวัสดีค่ะวงหนึ่งวงสองร่วมตัว
เอาคือบ่ไปถ่ายคลิปน้องหญิงกันซ้อมรำ
ฮะ
หญิงซ้อมรำ
ไม่ใส่
นั่นคือบ่ไปถ่ายคลิป
ไม่ใส่
นี่แหมค้างแม่ปีนี่แหม
อุ้งอิงตินี่
อืมโอ้ยพี่น้อง
อุ้งอิงค่ะพี่น้องค่ะไม่โม่ว่าอุ้งอิงค่ะ
ปัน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 ถามไปคุยกับบอสว่าบอสจะอยู่ช่วงไหนลองคุยกับบอสก่อนเด้อเช็คเช็คคิวว่าจะได้ไลฟ์สดตรงช่วงไหน
ซ้อมซ้อมล่ำค่ะพี่น้อง
ให้พี่นำ
ตอนนี้ฟัง
โอ้ย
ฟ้าใสร้องเพลงออเต็มร้อยก่อนนะ แล้วก็เพลงลำเพลินซอฟต์พาวเวอร์ด้วย
ปาดก่อนลำยาวแฮง
ร้องกับน้องแก้มร้องกับน้องแก้มน้องจีน
ป๋อมแป๋มร้องคู่กับไผ
น้องเบียร์
อ๋อ พี่น้องสิได้เห็น
อะเดี๋ยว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 
ป๋อมแป๋มกับน้องเบียร์ร้องเพลงเดียวกัน
ค่ะเจ็บปะตึ๊ดตึ๊ด
เดี๋ยว เดี๋ยวสคริปต์
ตึ๊ด
เดี๋ยวสคริปต์จะส่งทีเดียวนะครับแป๊บหนึ่งกำลังรวมเพลงเนาะอะโอเคศิลปินเก่าใครไม่มีเพลงร้อง วงสองวงสองมาหมดแล้วใช่ไหมแต้มลำเพลินซอฟต์พาวเวอร์สองลำซอฟต์พาวเวอร์ได้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวตัวเนี่ยไม่เราเราต้องแฟร์กับทุกคนแบงค์ร้อยไง
เบียร์ คู่ใหญ่เบียร์
พี่บ่าวมาอยู่น้ำกัน
แบงค์ร้อยร้องเพลงอะไร
อีเบียร์มาไหน
ว่าหันจับแต่พี่บ่าวมาอยู่น้ำกัน
มานี่มานี่มานี่ก่อน
แม่ข่อยสิหลอก
ได้เพลงยัง
พี่น้องคือสองคนนี้
ค่ะร่วมกันเป็นลูกแปดเต่าค่ะพี่น้องค่ะ
มื้อนี้ก็สิ
เราจะโชว์นมแปดเต้านะ
แปดเต่าค่ะ
แปดเต้าครับพี่น้อง
เรามาดูว่า
แบงค์ของแท้ไหมล่ะขอโชค
เราจะจกตากันนะวันนั้น เราไม่รู้ว่า
เราไปโหลดเขาได้
สิมาจากไหนกัน
เขาได้ยินเพลงร้องไปเลย
อีเอง บัดนี้เต้นบัดนี้ป้ากันเต้นเต้นหลายๆเรื่องเนี่ยบัดนี้
เออเนี่ยแหละสิ่งที่กังวลที่สุด
เต้นยังก็
เต้นหลายๆเรื่องเนี่ย
แมน
เอาโลด
แคนเต้นเอ้ามันต้อง battle กันเนาะ
แบทเทิลพร้อม
อืมมันต้อง battle บัดนี้เพื่อนสิคิดไปคิดมา
ผู้หนึ่งหลอกผู้หนึ่งเต้นสินะบัดนี้เต้นไลฟ์ปอดคนจะคว้างเรื่องสินะคือว่าคนหลอกยังไม่ยังป๋อมแปมเต้นเต้นมันมาหอดทนได้ละวะ
เออ เออ
พี่น้องคะอันเสียพวกหนูเลยเด้อค่ะเฮ็ดจั่งใดก็ได้พวกหนูร้องจบเพลงค่ะพี่น้องค่ะ
อะ แมน
นี่นะมูเจ้าอยากให้หมูข่อยมาอยู่น้ำกันหลายอะ
ค่ะ
เออบัดนี้บัดนี่
ผิดพลาดจะได้มูเจ้าก็ต้องเบิ่ง
ที่พี่น้องอยากให้ร้องเพลงเมลอนคู่กันแม่นบ่แต่บัดนี้ได้มาร้องคู่กันแล้ว
เออ
แต่เป็นเพลงอีกเพลงหนึ่ง
แม่น มูเจ้าอยากเบิ่งหลายมูข่อยเฮ็ดผิดพลาดมูเจ้าก็ต้องเบิ่ง
ติดตามเลยกับพี่น้อง
ค่ะ
อืม
พี่น้องค่ะเบิ่งก่อนค่ะ
โอกาสนี้มันมีครั้งเดียวนะ เนี่ย
ใช่
โอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะจะบอกให้
ได้ไม่ได้มีบ่อย
เพิ่นสิ
แทบจะเจอหน้ากันเลย
เอ๊ะจั่งใดค่อยสิได้ร้องเอ้าร้องไปร้องมาก็สิคาเต้นบัดนี้
อะ เดี๋ยวนะ ศิลปินครบแล้วอะทุกคนฟังทางนี้นิดนึงค่ะ
หมูข่อยมันก็บ่คือหมู่ได้บัดนี้เนาะเต้นก็คือ
วันที่ 18 นะคะ เราจะมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเตรียมชุดนักร้องหนึ่งเพลง
อืม
นะคะศิลปินเก่านะคะเตรียมชุดนักร้องหนึ่งเพลงนะคะแล้วก็
เดี๋ยวอี กางเกงเลยใส่บ่ได้
อย่าว่าแต่เจ้าถอดสุดข่อยก็ใส่บ่ได้
เตรียมชุดเพชรไปด้วยหนึ่งเพลงสำหรับเต้ยลานะจ๊ะ
ข่อยได้ขยายชุดลำออกบ่สวยเลย
ทีนี้นะคะ
ชุดลำเวลามันตัดมาพอดีใช่ไหม แล้วพอมันขยายออกมันไม่สวยเลยมันเป็นรอยพับ
เอ่อเราจะส่งเพลงให้ ตอนนี้เลยนะคะ
อ้ายเลาเฮ็ดหน้า
บอของเขา
อ้ายเลาบ่เฮ็ด
เรา
อืม
จับลง
เอาพี่น้องบัดนี้ชุดนักร้องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
สู้ทดลองสีใด
จากของข่อยมีแต่สีเขียวในรังตอนนี้บ่ได้กลับไปบ้าน
อื้อป๋อมแป๋มบ่มีสีเขียว
มีแต่สีเหลือง
โอ้พอดีเลยเขียวเหลืองบูดาเปสต์เด้อ
ก็ใส่เหลืองเขียวเหลืองก็ได้แม่
นั่นล่ะ
พี่น้อง
มันแตกนะมันมีเวลาไปใส่
พี่น้องคะ ได้โปรด support พวกหนูด้วยนะคะ
อ่า
เกิดอีหยังขึ้นระหว่างโชว์พี่น้องอะ
พี่น้องกันอันรับหูรับตาเบิ่งกันได้เด้อค่ะ อันมันบ่ม่วนบ่จักกันชมมามวนได้เด้อ
เดี๋ยวพวกหนูก็สิไปซ้อมให้มันคือกันเด้อค่ะ
อ่ะ อืมอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันมีสิ่งที่คือกันอยู่แล้วล่ะบ่ต้องห่วงแต่ว่าสิ่งที่มันสิบ่คือกันก็คือเต้นหลายล่ะลืมนะเฮ้ยคนแก่ไม่ถูกหวยอ่ะ
ค่ะ บ่เป็นหยัง
มาย่ำคนอื่นนั่นแหละ
อ่าพี่น้องเป็นกำลังใจให้โชว์นมแปดเต่าเลยค่ะพี่น้อง
มันสิออกมาเป็นจังไดหมู่เจ้าก็ต้องเบิ่งมันผิดพลาดหมู่เจ้าก็ต้องเบิ่ง
อืม
เสียงบ่ดีหมู่เจ้าก็ต้องเบิ่ง
อืม
เนี่ยโอกาสนี้มันไม่มีอีกแล้ว
เออ เรื่องเสียงก็บ่ต้องไปคาดหวังเลย
ไอ้ โชว์นมแปดเต้าค่ะ
เบียร์หกเต้าละสองเต้า
อืม
หมู่เจ้าบ่ต้องคาดหวังอิหยังเลยในช่วงนี้
โปรดเกินพร้อมกับเบียร์โชว์พิเศษนมแปดเต้าค่ะ
ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วก็ไม่มีอะไรพิเศษเลย
ฮะ
มีแต่นมแปดเต้า
ค่ะ อ๋อเหมือนเพิ่นสิจัดวงหนึ่งกับวงสองแบบคะกันแม่นบ่ในเพลงหนึ่งคล้ายๆแม่นบ่
หมายถึงเป็นสคริปต์วงหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเพลงหลาย ๆ เพลงแบบโชว์หลักโชว์อะไรก็เปลี่ยน
ไม่
อาจจะมีเพลงแบบที่เราเคยร้องไม่เคยร้องบ้างแต่เราจับ
แม่น
สายนู้นสายนี้มาใส่กัน
เหมือนจับแบบ
แต่เฮ็ดใหม่ค่ะสคริปต์ใหม่
วงหนึ่งวงสองแบบว่า มันสิได้แปลกตาเนาะอืม
Battle
แบทเทิล
ก็ก็จะมีของเสรีหกอีก
รับเชิญ
อ่าโอเค
เราจะได้ซ้อมซ้อมจักมื้อปะสองมื้อแม่นบ่
สวัสดีจากหัวหอมพะนั่นล่ะชื่อหอมแดงเลย ไปหลงชื่อแล้วสวัสดีจากหัวหอม
ยายด่วนมันแต่ยายด่วน
มันเริ่มมันเริ่มนิ่มแล้วนี่
ยิ้มแล้ว
เข้าที่แล้วเซ็กซี่แล้วป๋อมแป๋มก็สิโกยออกมาแต่ขาตุ้ยค่ะทางพู้นเพิ่นก็ซ้อมรำค่ะ
เซบะบ่แปมเคยร้องจักเที่ยบ่บ่
เคยร้องอยู่แต่น้อยน้อยแต่น้อยน้อย
เบียร์อิไอ้เบียร์เคยร้องบ่อ่ะบ่ดี
เคยแต่ฟังสมัย
วัด
สมัยภาพมันบ่มั่วจังหน่อยแผ่นซีดีมันสะดุดนะคะเอาออกมาเซ็ตแล้วก็เปิด
อืม
ตั้งแต่เวทีไทยเฮ็ดให้เบิ่งในโทรทัศน์
เอาพี่น้องติดตามเชฟบะด้วยค่ะว่าสิมาในเวอร์ชันใด
ครั้งแรกในชีวิตทั้งสองคนเลยนะเนี่ย
เออว่าสิมา
อีบาเราไปโซ่เพลงเซ็กซี่เนาะ
เอ๊
สิรอดหรือสิร่วงพี่น้องก็รอติดตามค่ะ
น่าจะไปทางหลวงซะละ
พี่น้องอย่าไปคาดหวังกับเสียงพวกหนูเลยค่ะ มันก็บ่ได้ปานนั้นดอกค่ะ แต่ว่าให้พี่น้องคาดหวังกับแนวอื่น
อ่า
การวางกับหยังก็บ่รู้มันจะก็ต้องเบิ่งต้องมือข่อยก็บ่รู้มันสิออกมาจังไดคือกัน
อืม เอาค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
อยากไปฟังเพิ่นซ้อมรำไหมค่ะ
ป๋อมแป๋ม แม่นนะ
ค่ะ
รอรอดูว่า
ค่ะ
สิเป็นไปในทางใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ตอนนี้หน้าลุยมากทุกคนก็ท้วงหน้าแบบว่าหน้าก็บ่
อ่าโอเค ทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
แซมจะมาแซม แซม.